คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย D-Link by King IT ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัสศุกร์ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ เอาตอนนี้สายของพี่ฝนดำเนินสะดวกอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า นี่ โอ้ยเสียงสดใสน่ารักจังเลย พี่ฝนโทษนะ
ขอขอบคุณค่ะจ้า
ผมกับพี่ไม่เคยคุยกันถูกไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะครั้งแรกเลยจ้ะ
โอ้ยเป็นเกียรติมากๆครับพี่ขอบพระคุณมากนะครับ
เช่นกันค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้หนึ่งเรื่องที่พี่ฝนนำมาฝากพี่น้องชาวฮูกไฟของเรา ตั้งชื่อเรื่องว่ารักต้องห้าม
ใช่จ้ะ
มันเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จ้ะก็ย้อนไปเมื่อราวๆ13 ถึง 14 ปีนะคะ
ครับ
เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ประสบการณ์ของเรื่องราวเรื่องนี้ เป็นความรักของ คุณครูสองท่าน
ครับ
ซึ่งเป็นความรักที่น่าสงสารนะคุณ
ครับ
ย้อนไปเนี่ยคุณครูวุฒิกับคุณครูเอนะคะก็เป็น สองท่านที่รักกัน แต่ในความรักเนี่ยเหมือนกับว่ามันต่างกันเหลือเกิน
อืม
ในความเป็นจริงนะคุณครูวุฒิเนี่ยมีฐานะทางบ้านเนี่ยค่อนข้างร่ำรวย
ครับ ฮะ
เป็นถึงลูกชายเจ้าของร้านทองนะคะในตัวเมืองของจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ส่วนครูเอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าพูดง่ายๆคนลูกบ้านๆน่ะลูกชาวนาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
คือเมื่อสืบเสาะไปแล้วเนี่ยทางฝ่ายชายเนี่ยมองดูแล้วบ้านครูวุฒิเนี่ยไม่ชอ
อืม
บเลยที่ครูวุฒิเนี่ยจะต้องมา เอาครูเอเนี่ยมาเป็นสะใภ้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถูกฝ่ายผู้ชายเนี่ย กีดกันทุกอย่างคือแม่ของครูวุฒิเนี่ยจะเอาอุบายทุกอย่าง
ครับ
จนกระทั่งครูวุฒิเนี่ยไม่กลับบ้านขออยู่กับครูเอที่บ้านพักครู
อืม
ที่โรงเรียนนะคะ
อืม
คราวนี้อาจารย์ทุกท่านเนี่ยก็แบบสงสารนะคะสงสารครูเอว่า ทำไมถึงแบบไม่เปิดโลกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงยึดติดอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่า ก่อนที่ครูวุฒิเนี่ยจะมาเป็นครูประจำที่โรงเรียนเนี้ย ฝ่ายพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วย
อืม
นะคะแถมไม่ได้ชอบด้วยที่จะมาบรรจุอยู่ในโรงเรียนแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคุณ
ครับ
อยากให้อยู่ในเมืองโรงเรียนเอกชนที่ฝากฝังไว้อะไรประมาณนี้แต่ว่าครูวุฒิเนี่ยแตกต่างกับคนที่บ้านโดยสิ้นเชิง
อืม
ถึงขนาดว่าพ่อของครูวุฒิเนี่ย เอาเงินนะคุณมาสนับสนุนโรงเรียน
ครับ
เหมือนกับว่าจะฟาดหัวแหละพูดง่ายๆนะคะ
โอ้
ฟาดหัวทำยังไงก็ได้ที่ให้แบบว่าบีบครูเอให้ออก แต่บังเอิญว่าเงินน่ะใช้กับที่นี่ไม่ได้เพราะทุกคนรักครูเอหมดเลยด้วยความน่ารักแล้วก็อัธยาศัยที่ดี
ครับ
รวมทั้งครูวุฒิด้วย คราวนี้เมื่ออยู่กันไปนานๆเข้าก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่ของครูวุฒิเนี่ยออกอุบายว่าไม่สบายอย่างหนัก
อืม
ให้ครูวุฒิเนี่ยกลับไป ที่จะไปดูแลท่านอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
พี่น้องก็เหมือนก็มารอรับ ครูวุฒิก็บอกว่าเดี๋ยวไปถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะโทรมาบอกนะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าอาการของแม่ไม่ได้แย่อะไรมากมายก็เดี๋ยวจะกลับมานะคะอะไรอย่างเงี้ย ครูเอกก็อยู่บ้านคนเดียว อยู่ที่ห้องพักครูนะคะคนเดียว ครูก็ไปประมาณ2-3 วันคุณแล้วก็ลาไม่ได้มาสอนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ครูเอกก็บอกกับทุกคนว่าครูน่ะแม่ของครูน่ะไม่สบายหนักก็ต้องอยู่เฝ้า
ครับ
แต่ในสายตาที่อาจารย์ทุกท่านได้มองเห็นนะคะก็คือว่าครูเอกเนี่ยเหมือนร้องไห้จนตาเตอช้ำอะไรประมาณนี้ค่ะพักผ่อนน้อย จนคุณครูทุกท่านเนี่ยเป็นห่วง คราวนี้พอครูกลับมาเนี่ยกลับมาทุกคนก็เลย
อ้อ
อยากจะพูดอยากจะบอกนะคะว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะจัดพิธีแต่งงานหรือว่ารับรองครูเอกสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะคุณ
ครับ
ไม่ใช่มาอยู่กันแบบนี้อะไรประมาณนี้เหมือนกับแบบทางฝ่ายหญิงได้รับเกียรติเลยอะไรประมาณนี้ค่ะครูก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะเขาจะเก็บเงินของตัวเองนะคะโดยจะไม่ยุ่งกับทางบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะหาผู้ใหญ่อ่ะไปสู่ขอครูเอ
อืม
แล้วก็จะจดทะเบียนเงียบๆอะไรประมาณนี้คุณ
ครับ
เพื่อที่ตัดปัญหา จะได้ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายทุกคนได้ยิน ก็ดีใจ แต่คราวนี้เหมือนกับแบบวาดวิมานกันไว้ทุกคนนะว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีของครูเอกับครูวุฒิ
อืม
ก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เมื่อวันนั้นนะทุกคนเนี่ยกำลังได้รับข่าวดีอยู่ว่าครูเอเนี่ยเริ่มตั้งท้อง
ครับ
ได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆครูวุฒิก็ดีใจคุณก็แบบเดี๋ยวจะเอาเรื่องเนี้ยไปบอกกับทางบ้านอะไรประมาณเนี้ย
อ้อ
คราวนี้ครูเอก็คิดว่าถ้าบอกไปแล้วหนึ่งพ่อแม่ทางนู้นอาจจะแบบใจอ่อนบ้างเพื่อเห็นแก่หลานอะไรประมาณนี้นะคะ ครูก็รีบนำข่าวนะไปบอกกับทางบ้าน แต่กลับเป็นว่าทางนู้นเนี่ย มาด่าแบบว่าครูเอเนี่ยอับอายเลยคุณคือฝ่ายผู้ชายเนี่ยฝ่ายแม่มาเองเลยค่ะมาที่โรงเรียน
โอ้
แล้วก็มาบอกว่าทำไมไม่มีปัญญาแล้วเหรอถึงขนาดลงทุนตั้งท้องเพื่อจะจับลูกชายเขา
โอ้ยโอ้
อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้
เงินเท่าไหร่ซื้อไม่ได้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ยคือพูดไม่เข้าใจใช่ไหมเพราะต่อให้ท้องอ่ะก็ไม่ให้ใช้นามสกุลนะ จะใช้นามสกุลอะไรของใครก็ใช้ไปแต่บอกได้เลยนะว่าครูวุฒิเนี่ย จะต้องไปแต่งงานกับลูกสาวของเจ้าของร้านทองซึ่งเป็นเพื่อนกันกับพ่อของเขา
อืม
อะไรประมาณนี้คุณเหมือนในหนังสมัยก่อนนะ
อืม
คลุมถุงชนอะไรประมาณนั้นเลย
ครับ
ซึ่งครูเองก็ไม่ได้รับรู้ว่า แม่กับพ่อเนี่ยได้มาที่โรงเรียนอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนว่ากันออกไปแล้วแล้วก็กลับมาละวาด ทุกคนเมื่อรับฟังก็รู้สึกแบบแย่แย่มากอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดนะคุณ ครูเอ๋ก็อายจนแบบไม่อยากจะอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แต่เพื่อนๆแล้วก็ นักเรียนทุกคนน่ะก็รักกันนะคะก็ปลอบใจครูอะไรเงี้ย
ครับ
คราวนี้ครูวุฒิน่ะก็เหมือนกับไม่รู้ว่าแม่ตัวเองมาอาละวาดทางนี้ก็คิดว่าไม่สบายอะไรประมาณนี้แล้วทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพูดน่ะพอพูดไปก็เหมือนกับแบบ จะทำให้เรื่องมันบานปลายไปใหญ่ คราวนี้ครูวุฒิก็ได้แต่ความดีใจว่าตอนนี้ครูเอ๋ท้อง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะทำยังไงทำให้เมียสบายขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเห็นในความรักแล้วก็คิดในใจว่า มันน่าจะมีอะไรที่มาช่วยสองคนนี้ได้บ้างอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คราวนี้ก็มีเหตุการณ์หนึ่งก็คือวันนั้นน่ะเหมือนกับทางบ้านนะเขาจัดงานเหมือนกับแบบ เลี้ยงต้อนรับว่า เป็นงานเหมือนแซยิดพ่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ้อ
ก็จะเลี้ยงรับรองกันภายในบ้านในครอบครัวคราวนี้ครูเอกก็บอกว่าให้ครูนะไปเถอะไม่ต้องห่วงตัวเองจะอยู่ได้อะไรประมาณเนี้ยเพราะมีเพื่อนครูอยู่ด้วยใกล้ๆนะคะไม่เป็นไรอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ ครูก็ไป คราวนี้ไปแล้วก็ ไปหลายวันคุณไปหลายวันคือโทรไปก็บอกแต่เพียงว่ายังกลับไม่ได้นะยังจัดการธุระไม่เสร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ทางบ้านมีปัญหานิดหน่อย ครูเอกก็ได้จะเล่าแล้วก็ร้องไห้กับเพื่อนอาจารย์นะฟัง
อืม
คราวนี้พอผ่านไป หายไปนานจนกระทั่งทุกคนก็เป็นห่วงว่าครูเอ๋เอายังไงดีครูหายไปนานเลยนะไม่มาสอนด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ท่านผอ.ก็บอกว่าเขาทำเรื่องราวไว้ให้แล้วเพราะว่าทางนู้นนะเขามีปัญหาแต่ไม่ได้บอกว่ามีปัญหาอะไรนะ
อืม
ครูเอ๋ก็เก็บทุกอย่างทุกรายละเอียดแล้วก็ตัดสินใจค่ะ วันนั้นนั่งอยู่กับเพื่อนครูด้วยกันก็เลยบอกว่าขอโทรศัพท์ไปสักครั้งละกันว่า ครูวุฒิจะกลับมาเมื่อไหร่อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เมื่อโทรไปก็ทุกคนก็ได้ยินแต่เพียงครูเอกค่ะค่ะ แล้วก็ร้องไห้หลังจากวางโทรศัพท์ ทุกคนก็ตกใจแล้วก็ถามว่ามีอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ครูเอกก็บอกทั้งน้ำตานะคะคุณว่า ครูวุฒิเนี่ย คงจะไม่ได้กลับมาแล้วอะไรประมาณนี้เพราะว่า ทางนู้นเนี่ยเขายื่นคำขาดไม่อย่างนั้นนะแม่เขาว่าจะฆ่าตัวตายคือให้ครูวุฒิเนี่ย มั่นกับลูกสาว ของเพื่อนพ่อเขาที่หมายมั่นกันไว้
อืม
ครูบอกว่าให้ครูเอ๋ ปล่อยอะไรแบบ เลยตามเลยไปก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนกับพูดมาแบบนี้อะไรเงี้ย
อ้อ
ซึ่งอาจารย์ทุกท่านฟังแล้วคือไม่โอเคคุณเข้าใจไหมคือทำไมถึงทำกันแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ คราวนี้ทุกคนก็ถามครูเอ๋ว่าแล้วจะยังไงถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยทางนู้นมั่นแล้วเนี่ยถึงจะยังไม่แต่งงานน่ะครูเอ๋อีกหน่อยจะเป็นเมียน้อยนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะและใหญ่ท้องอ่ะก็ต้องใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวคงจะให้ครูวุฒิน่ะกลับมาก็คงจะให้ผอ.ช่วยพูดให้ละกันว่าเอาอย่างนี้ละกันก็แอบไปจดทะเบียนแล้วก็
อ้อๆๆ
ผูกข้อไม้ข้อมือกันเป็นการส่วนตัวไปเลยดีไหมกับพ่อแม่ของทางครูเอเลยไม่ว่าทางนู้นยังแอบได้เลยทางเราก็แอบได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮครับ
คราวนี้ ครูเอก็เหมือนกับแบบเครียดอะคุณ เครียดก็เลยบอกว่าขอขึ้นนอนก่อนละกันเดี๋ยวค่อยคุยกันต่ออะไรประมาณเนี้ยแต่ทุกคนรู้สึกได้เลยว่าวันนั้นนะครูเอแบบเศร้ามาก
อืม
จนกระทั่งเพื่อนครูบอกว่าเอางี้ไหม เดี๋ยวไปนอนเป็นเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเออยู่คนเดียวอ่ะจะ ไม่ค่อยดีนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ครูเอก็บอกไม่เป็นไรด้วยความเกรงใจก็ขึ้นนอนทุกคนก็แยกย้ายกันค่ะคุณ พอขึ้นนอนไปแล้วเช้าก็ยังไม่เห็นครูเอมาสอน พอดีนักการภารโรงนะคะคุณลุงภารโรงเดินมา อาจารย์ก็เลยถาม ว่าคุณลุง เห็นครูเอมั้งไหมคะอะไรอย่างเงี้ย คุณลุงภารโรงก็บอกว่าอ๋อเห็นนะคะเห็นยืนใส่ชุดนอนน่ะยืนอยู่หน้าบ้าน
อ้อ
คุณลุงมองขึ้นไปยังยิ้มให้เลยอะไรประมาณเนี้ยแต่หน้าตาไม่ค่อยจะดีนะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นคงจะให้พักไปเถอะคงจะไม่สบายอะค่ะอะไรประมาณนี้คงให้นอนไปก่อน
ครับ ครับ
ก็เลยไปบอกผอ.ว่าวันนี้ครูเอ๋คงไม่ได้เข้าสอนนะคะก็เลยคุยกันนะคะ ผ่านไปก็กล่าวว่าเย็นนั้นน่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปดู ครูเอ๋สักหน่อยเพราะว่าเงียบไปเลยทั้งวันไม่ลงมาทานอะไรเลยในโรงอาหารก็ไม่เจอค่ะอะไรเงี้ย
อืม
คราวนี้พอขึ้นไปแล้วเนี่ยประตูล็อกแต่ด้านในคุณ
ครับ
ล็อกแต่ด้านใน ก็เลยไม่รู้ทำยังไงอาจารย์หญิงสองท่านก็เลยเรียกคุณลุงภารโรงให้มาช่วยพังประตูหน่อยละกันเพราะว่า ไม่รู้ครูเอ๋เป็นอะไรหรือเปล่าทุกคนก็เป็นห่วงนะชั่วโมงนั้นนะคะ
อ้อ
คุณลุงภารโรงก็พังประตูได้ประมาณ 3-4 ครั้งประตูก็หลุด พังเข้าไป
ครับ
คุณลุงก็บอกว่า พังได้แล้วก็เห็นเหมือนกับว่ามองเข้าไปเห็นห้องส่วนตัวของครูเอ๋มันเพเยออยู่นะคะประตู อาจารย์สองท่านก็เดินขึ้นไปแล้วก็ ดันประตู ให้เปิดออก ทุกคนร้องกรีดกราดวิดวายเลยคุณ
อืม
เพราะเท้าของครูเอ๋นะชนอยู่กับหน้าครูเลยค่ะ ครูเอ๋แขวนคอตายในห้องนอนค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งนำมาด้วยความเสียใจของทั้งโรงเรียนนะคุณ แล้วก็ทุกคนก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่กว่าเจ้าหน้าที่จะมาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็กว่าจะเอาศพลงมาได้อะไรประมาณทุกคนคิดว่าทำไมครูเอ๋ถึงตัดสินใจแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ทั้งที่ว่าทุกคนก็อยู่ให้กำลังใจนะอะไรเงี้ยก็ติดต่อพยายามติดต่อครู คราวนี้นานมากคุณก็จะติดต่อได้จนกระทั่ง ศพไปถึงโรงพยาบาลแล้ว ครูก็ติดต่อกลับมา คราวนี้พอรู้เรื่องราวครูก็เสียใจน้ำเสียงแบบร้องไห้อะไรนะคุณแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางกลับมา
อืม
คราวนี้ก็จะทำพิธียังไงคราวนี้ก็ต้องไปบ้านครูเอ๋ศพนะคะก็แจ้งทางพ่อแม่แล้ว ครูก็ไป พอไปถึงทางนู้นน่ะ พูดง่ายๆทุกคนก็เศร้าใจเสียใจนะคุณก็ไม่มีใครโทษว่าเป็นความผิดของใครอะไรยังไงเพราะทุกคนติดว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เหมือนกับแบบบอกพ่อแม่ว่าครูเอ๋นะเครียดทุกคนก็รู้แต่เพียงว่าเครียดแล้วก็คงจะเครียดเรื่องทางบ้านของครูวุฒิด้วยเพราะทางพ่อแม่ก็รับรู้อยู่ว่าทางนู้นนะเขาไม่รักลูกสาวเราอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ไม่มีใครว่าครูวุฒินะเพราะครูวุฒินะเป็นคนดีอะไรเงี้ย
ครับ
ครูวุฒิไม่พูดจาเลยค่ะเงียบทั้งงานจนกระทั่งเผาศพ ครูเอ๋เสร็จ
อืม
จนกระทั่งนำกระดูกไปเก็บ ไว้ที่หนึ่งในวัดนะคะ แล้วก็แยกย้ายกันกลับ ครูพูดแต่เพียงขอโทษกับพ่อแม่แล้วก็ทุกคนแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะกลับมาไหว้ครูเอ๋บ่อยๆอะไรเงี้ยถ้าจะมาหาพ่อกับแม่นะอะไรเงี้ย
ครับ
พอกลับไปก็ครูวุฒิก็ลาออก จากการเป็นครูนะคะก็คงจะเดากันได้ว่าคงจะไปแต่งงานแล้วก็คงจะเดินไปทางนู้นเลยทางพ่อแม่เขาเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจิตใจจะเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าครูเอกก็เสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็ไม่อยากจะพูดถึงแล้ว
อืม
บ้านพักครูก็ปิด
ครับ
อาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะรื้อแล้วก็ทำใหม่เพราะว่ามีการตายแบบนี้เกิดขึ้นก็ควรจะไม่มีอาจารย์ท่านไหน
การ
เข้าไปพักหรอกค่ะอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
ในช่วงจังหวะที่ปิดบ้านพักครูไป มันก็มีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นนะคะคุณเหมือนกับว่าวิญญาณครูเอนะยังไม่ได้ไปไหน
ครับ
มักจะมีคนเห็น ครูเอเดินอยู่บนบ้านบ้าง นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านบ้าง
อืม
ยามค่ำมืดดึกดื่นจนกระทั่งบ้านพักครูใกล้ๆเนี่ย ไม่มีใครอยู่เลยคุณ
ครับ
ทุกคนก็ย้ายไปอยู่ข้างนอกกันหมด จนสุดท้ายในบ้านพักครู 3-4 หลังเนี่ยก็ถูกปิดหมด จนอาจารย์ใหญ่ต้องเอาพระมาทำพิธีใหม่แล้วก็เดี๋ยวกล่าวว่าจะรื้อแล้วทำใหม่เลยค่ะ
อืม
บูรณะใหม่แล้วก็ขอเชิญดวงวิญญาณครูเออะไรประมาณนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนสบายใจอะไรเงี้ย
ครับ
แม้กระทั่งนักเรียนที่สนิทกับครูเอเองก็ เจอเป็นประจำ เหมือนกับว่าครูเอยังอยู่ในห้องอะไรประมาณนี้ค่ะช่วงเย็นๆจะไม่มีกิจกรรม
อืม
ทางโรงเรียนไม่จัดกิจกรรมเลยนะคุณเพราะกลัว ด้วยความเฮี้ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องทำใจว่า คนเราเวลามันผูกพันกับอะไรก็อาจจะแบบยังอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
คราวนี้อาจารย์ก็ย้อนไปเพียงบ้านของครู เหมือนกับข่าวครูเนี่ยหายไปสักพักใหญ่ๆจนกระทั่งมาทราบอีกทีนึงก็คือว่าทางบ้านครูเนี่ยแม่ของครูป่วยเป็นโรคประสาท
หือ
ถึงขั้นว่าหลอนใช่ค่ะ
เออเออ
ถึงขั้นว่าหลอน ในที่นี้หมายถึงว่า ครูเอ๋เนี่ย ไปเฝ้าไปหาไปอยู่กับแม่
เหรอ
ของครูตลอดเวลาเลยค่ะใช่ค่ะจน
โอ้โฮ
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลคราวนั้นนะท่านช็อก ครูเล่าให้ฟังว่าท่านช็อกแล้วก็ไปนอนที่โรงพยาบาลก็จ้างพยาบาลพิเศษมาเฝ้า คราวนี้พยาบาลพิเศษเนี่ยเหมือนกันลุกไปทำธุระ คุณแม่นอนอยู่ ก็มีคุณหมอเข้ามาแล้วก็ เหมือนกับบอกกับพยาบาลพิเศษตอนพยาบาลพิเศษกลับเข้ามานะคะว่าเมื่อกี้เนี้ยมี ผู้หญิงท่านหนึ่งอ่ะมานั่งดูแล คนไข้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะน่าจะเป็นญาติคนไข้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
คุณพยาบาลก็บอกว่าไม่มีใครนะคะเพราะว่ามีพยาบาลคนเดียวที่เฝ้าอยู่อะไรประมาณเนี้ยแต่อาจจะมาตอนไหนไม่ทราบได้อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ
ครูวุฒิก็เอะใจพอคุณหมอพูดเสร็จปุ๊บก็เอะใจก็เลยถามลักษณะว่าคนที่มาเยี่ยมน่ะลักษณะแบบไหน คุณหมอก็พูด ตรงตามเลยค่ะว่า ลักษณะที่พูดน่ะเหมือนครูเอ ทุกอย่างเลยคุณ
ครับ
ทุกคนก็เลยมั่นใจว่าบางครั้งที่แม่ละเมอหรือแม่พูดอะไรออกมาเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าครูเอเนี่ยอยู่กับแม่อะไรประมาณเนี้ย
อื
จนกระทั่งวันหนึ่ง
ม
วันเป็นวันสูญเสียของครูวุฒิบ้างนะคะ แม่ของครูวุฒิเนี่ย ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ ไม่ยอมเปิดประตูออกมาค่ะไม่ยอมเปิดประตูออกมา
ครับ
จนทุกคนมาตกใจแล้วก็ไปตามบุรุษพยาบาลให้เข้ามาแล้วก็ พังประตูห้องน้ำในห้อง พิเศษนะคะห้องคนไข้พิเศษ
อืม
พอพังเข้าไปเนี่ยก็พบว่าคุณแม่ของครูวุฒิเนี่ยกรีดข้อมือตัวเองเลือดเต็มเลยคุณ ค่ะ แล้วกว่าจะช่วยเหลือได้เนี่ย ก็ไม่ทันนะคะคุณเข้าใจไหมเลือดมันออกแบบเยอะมาก
ครับ
ก่อน แบบ จะสิ้นใจไปอะไรสักอย่างนะเหมือนกับแบบ แกระบายอะไรไว้ที่จดหมายฉบับหนึ่งใต้ที่นอนแกค่ะ ครูวุฒิไปเจอ ก็บอกว่าขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับแกเขียนเอาไว้ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ขอระบายออกมาว่าขอโทษ ที่ทำกับเธอแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยเอ๋ ฉันขอโทษนะอย่าตามรังควานฉันเลยฉันไม่ได้นอนฉันกลัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
และฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเธอ ต้องการอะไรแต่ฉันจะชดใช้ด้วยชีวิตของฉันนะอะไรประมาณเนี้ย พอทุกคนน่ะ ได้ฟัง ครูวุฒิอ่านจดหมายฉบับนี้ก็ตกใจ
ครับ
พ่อของครูวุฒิเนี่ยสาปแช่งเลย สาปแช่งดวงวิญญาณครูเอเลยว่าขอให้ไม่ได้ผุดได้เกิดอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
ขอให้ตายตกบกไหม้ไปเลยเนี่ยถ้ามันยังอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เกิดเหตุหลังจากที่เผาศพ แม่ของครูเอไปแล้วก็เกิดเหตุ คู่มั่นของครูวุฒิ ที่เหมือนกับว่าหมายมั่นปั้นมือกันว่าจะเป็นลูกสะใภ้ก็ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตอีกค่ะ
โอ้ ครับ
ทุกคนก็อึ้ง แล้วก็คราวนี้ก็โยงใยกันมาว่าบ้านของครูวุฒิเนี่ยเป็นบ้านแบบ มีมนต์ดำมีผีมีอะไรมาครอบงำอะไรเงี้ยทุกคนก็โจมตีมาเพราะว่าสาเหตุการตายของแม่ยังไม่ทันจากไปเลย
อืม
คราวนี้มีเรื่องราวของคู่มั่น เป็นไปอีก
ครับ
ครูวุฒิก็เสียใจหนักคุณคราวนี้เหมือนกับทุกอย่างมันลุมอยู่ที่เขาคนเดียวเลยประมาณเนี้ย คราวนี้พอผ่านไปเรื่องราวการ สูญเสียเนี่ยของทั้งสองฝ่ายผ่านไป พ่อของครูยุวุฒิก็เสียชีวิตอีกค่ะ
อืม
ไล่ๆกันภายในปีนั้น3 ศพ
อืม
จนกระทั่งพี่น้องแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็บอกว่าอันนี้ละกันประเดี๋ยวจะทำบุญครั้งใหญ่แล้วก็จะขอทำพิธีอโหสิกรรม ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นครูเอที่มาทวงถามความยุติธรรมอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
เหมือนกับ ความแค้นที่สะสมไว้หรือเปล่าไม่ทราบอะไรเงี้ยค่ะที่ความรักของตัวเองไม่สมหวังอะไรเงี้ยค่ะ ครูวุฒิก็คิดว่าจะทำอะไรก็ทำชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนเห็นครูวุฒิเนี่ยคือโทรมมากอาจารย์บอกโทรมมาก
อืม
แล้วก็ไม่เชื่อว่าเป็นครูวุฒิด้วยซ้ำไปเพราะว่าร่างกายเนี่ย ไม่เหมือนเลยค่ะคุณจากคนที่บุคลิกภาพดีๆอะค่ะ คราวนี้อาจารย์บอก ได้เข้าไปนั่งคุยแล้วก็ได้นั่งพูดจาด้วย ครูวุฒิบอกว่าทุกอย่างมันเป็นที่เขา ถ้าเขา มีความกล้าสักนิดนึง เรื่องราวความสูญเสียต่างๆก็คงไม่เกิดขึ้น เอเองก็คงไม่ต้องจากไปแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะถ้าไม่ต้องทิ้งให้เอต้องอยู่คนเดียวตัดสินใจแล้วก็คิดอะไรเองคนเดียว ยอมทิ้งทุกอย่างแล้วไปกับเอ อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปอะไรประมาณนี้นะคะก็พูดแล้วก็ระบายออกมาว่า ไม่รู้จะทำยังไงย้อนเวลาไม่ได้ แต่ในเมื่อ ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างเงี้ยเขาเองก็พร้อมนะคะที่จะ เสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตตัวเองอ่ะเพื่อไถ่โทษให้กับเออะไรประมาณนี้พูดออกมาระบายออกมาแล้วก็ร้องไห้
ครับ
อาจารย์ที่ได้ยินทุกคนก็ บอกแล้วก็ตอบว่าอย่าคิดมากเลยคุณอะไรเงี้ยนะคะว่าเรื่องราวมันเกิดไปแล้วอย่าทำอย่างนี้อีกเลย วันนั้นเหมือนกับแบบเป็นการกินเลี้ยงกันสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับรุ่นเก่าทางอาจารย์นะคะก็เชิญหมดเพื่อให้ซึมซับบรรยากาศเก่าๆก็เชิญครูวุฒิมาด้วย ทุกคนก็บอกว่าวันนั้นเหมือนกับครูวุฒิเนี่ยมีความสุข ได้เล่าถึงบรรยากาศเก่าๆมองไปที่เรือนพักครูอะไรประมาณนี้นะคะก็ มีความสุขแต่ก็แอบร้องไห้ออกมาบ้างอะไรบ้างทุกคนก็เข้าไปปลอบอีก ก็ไม่คิดว่าเป็นวันนั้นจะเป็นวัน กินเลี้ยงวันสุดท้ายค่ะคุณ เพราะหลังจากเช้านั้น
อืม
ทุกคนก็ได้ รับข่าวเศร้าก็คิดว่าครูวุฒิเนี่ยขับรถแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปแล้วไม่ใช่ค่ะ ครูวุฒิยิงตัวตายในบ้านพักครูที่ได้อยู่กับครูเอ
ครับ
โดยที่ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนหรืออะไรเลยคุณ มารู้อีกทีก็คือตอนเช้าเหมือนมีคนนะบอกว่ามีคนนะยืนเรียก เด็ก ผู้ชายคนหนึ่งนะนักเรียนนะคะว่ายืนเรียก บอกให้ขึ้นมาหน่อย เด็กผู้ชายที่ไปเจอศพครูวุฒิเนี่ยบอกว่าหลอนเลยเพราะคนที่เรียกก็คือคนที่ตายนั่นแหละค่ะ
อืม
บอกว่าให้ขึ้นมานี่หน่อย ช่วยหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะเด็กคนนั้นก็เดินขึ้นไปในบ้านพักครู
ครับ
แล้วก็เปิดประตูไปแล้วก็ไปเจอ ครูวุฒินอน ฟุบก้มหน้า จมกองเลือดอยู่แล้วก็เลยวิ่งร้องออกมาตาม มันเป็นเรื่องราวที่มีการสูญเสียมากเรื่องหนึ่ง โรงเรียนแห่งนี้ ถูกสร้างใหม่แล้วก็บูรณะใหม่ทุกอย่างบ้านพักครูถูกรื้อแล้วก็ทำเป็น ที่สอนการเกษตรโดยไม่มีใครพูดถึงบ้านพักครูเก่าอีกเลย พี่ฝนมองย้อนกลับไปถึงเรื่องราวความรักพวกนี้มันเป็นความรักที่อาจจะไม่ได้มีผีอภินิหารนะคะ
ครับ ครับ
แต่อยากจะสอดแทรกเข้ามาว่า บางครั้ง เราไม่รู้หรอกว่าเราตัดสินใจอะไรไปผิดพลาดหรือเปล่า แต่อยากให้ทุกคนเข้มแข็งแล้วมองข้ามในจุดที่เราเป็นอยู่
อืม
ในจุดที่เราแย่ที่สุดและคิดว่าไม่มีใคร อย่างน้อยๆถ้าวันนั้น คุณครูเอ๋คิดแต่เพียงว่ายังมีลูกน้อยอยู่ในท้อง
อืม
ยังมีคุณพ่อคุณแม่รออยู่ ยังมีอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ที่รัก การกระทำที่คิดสั้นที่เราพูดกันก็อาจจะไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะย้อนกลับไปที่ครอบครัวของคุณครูที่ เปิดกว้างสักนิดหนึ่งใจกว้างสักหน่อยยอมรับ พฤติกรรมการกระทำของลูกชายก็อาจจะมีการสูญเสียมากขึ้นขนาดนี้ค่ะเรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะคุณ
อืม อย่างที่พี่ฝนสรุปแหละครับว่าโอเคเอาจริงๆแล้วอ่ะ
รักต้องห้าม ค่ะ
<sighs> คือเรา คือผมเชื่อว่าครูวุฒิเนี่ยก็คงไม่คิดว่าทั้งหมดทั้งมวลจะออกมาเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ทางครอบครัว เชื่อถามว่าผมเข้าใจไหมครอบครัวครูวุฒิก็เข้าใจนะคือด้วยความเป็นพ่อแม่เนี่ยก็อยากให้ลูกได้สิ่งที่ดี ถูกไหมฮะแต่ว่าโอเคแหละผมเชื่อว่าทุกพ่อแม่ทุกคนคิดแบบนี้ทุกคนว่าอยากให้ลูกเนี่ยเจอกับสิ่งที่ดีมาในชีวิตแต่ว่าบางทีอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์เขาได้ 100%
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วก็แน่นอนแหละฮะในส่วนครูวุฒิเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาก็ น่าจะแบบ ลังเลแหละ
ใช่จ้ะ
แต่ถ้ามองในมุมที่โอเคเขาก็เชื่อฟังพ่อแม่เขาก็รักพ่อแม่เนาะ เข้าใจได้แต่ เด็กในท้องของครูเอ๋นั่นก็คือลูกเขานะครับ เรื่องนี้คนที่ไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยทั้งหมดทั้งมวลแต่ต้องมาเสียชีวิตด้วยนั่นคือ
ใช่ค่ะถูกต้อง
เด็กที่ยังอยู่ในครรภ์อยู่เลย
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะ ครูเอ๋เนี่ยเข้าใจได้ว่าเสียใจ แน่ๆเลยฮะว่าคนรักตัวเองไปจะไปแต่งงานกับคนอื่น แล้วก็ ในท้องตัวเองก็มีลูกของผู้ชายที่จะไปแต่งงานกับคนอื่นอยู่อาจจะเครียดอาจจะนู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง ซึ่งโอเคแหละเราไม่สนับสนุนในการทำอัตวิบากกรรมอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า มันเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว นะก็
ใช่ค่ะ
ขอให้ แต่ละดวงวิญญาณนะไปสู่ภพภูมิที่ตัวเองจะต้องไปแล้วกัน สุดท้ายเรื่องนี้ไม่มีใคร happy ending เลยนะเอาจริงๆนะ
ใช่ ที่ผมคิดอย่างนั้น ใช่ค่ะสูญเสียหมด
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้รักต้องห้าม ขอบคุณพี่ฝนมากนะครับที่นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง
เช่นกันค่ะคุณ
นะครับพี่ฝนมีช่องทางในการติดต่อหรือว่าทำธุรกิจอะไรออนไลน์โปรโมทได้นะเรียนเชิญได้เลยครับ
ค่ะ พี่ฝนเหรอ
ครับ
อ๋อค่ะพี่ฝนก็ขายน้ำพริกกากหมูนะคุณ
โอ้
ก็คือ
ย
<laughs> พี่ฝนก็ติดต่อพี่ฝนได้นะคุณนะฝนมณี ภาษาไทยเลยนะคะ
ครับ
ในเฟซนะ เพราะว่าถ้าเป็นเบอร์มือถือพี่ฝนก็ ฝากไว้ด้วยกันนะคะ 095-915-5732 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ เป็นน้ำพริกบ้านๆนะคุณสั่งพี่ฝนถึงทำนะไม่ได้ทำเก็บไว้
ครับ
จ้ะ
ครับ แหมน้ำพริกกากหมูถูกไหมฮะ
จ้ะ จ้ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ย พี่ฝน อันนี้เป็นกฎกติกาของคืนเผาผี
จ้ะ ว่า
หลังเที่ยงคืนเราจะไม่พูดเรื่องกินกัน
อ๋อ
เพราะว่า
อันนี้ขอโทษจริงๆนะคุณ
ไม่เพราะว่าเราจะว้าวุ่
กินตลอดเวลาเลย
นกันทันทีเลย
ใช่ คุณกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคุณหรือ
โอ้
ข้าวเหนียวนะอร่อยมากแล้วก็ อะไรไม่ต้องมากนะคุณเส้นเล็กลวกแล้วก็ใส่กับน้ำกระเทียมเจียวนะแล้วคุณโรยน้ำพริกกากหมูไปฝนไปด้วยนะ
ฮะ
โอ้โหปังเวอร์
ไข่
ส้มตำควบคู่ด้วย
หรือมีข้าวนะไข่เจียวนะ
จ้ะ ไม่พูด ค่ะ ไข่เจียวค่ะแล้วราด
เอาน้ำพริกกากหมูโรยนะ
โรยคุณ
โอ้ย
เอาเถอะ เบรคฟาสต์คุณลืมไปได้เลยจ้ะจริงๆ
เอาเถอะโอ้ ก็งั้นเดี๋ยวผมจบจากสายของ พี่ฝนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ฟังทุกท่านแป๊บหนึ่งผมไปกินข้าวก่อนได้ไหม
ไปกินก่อน
กินข้าวก่อนได้ไหม เพราะว่า
พี่ฝน ขอโทษฝ่าฝืนกฎเหล็ก
ฮะก็อันนี้พี่ฝ่าฝืนพี่ผิดกฎของพวกเราแล้วพวกเราจะไม่พูดถึงเรื่องกินตอนกลางคืนนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่พี่ฝนก็ไม่ได้พูดค่ะเมื่อกี้
เอาละไม่เป็นไร ถือว่ามาครั้งแรกหยวนหยวนกันหยวนหยวน
จ้ะ ให้อภัย
หยวนหยวน
จ้ะโอเคให้อภัยนะจ้ะจ้ะจ้ะ
ได้เลยครับ พี่ฝนวันนี้ขอบคุณมากนะ
ค่ะเช่นกันค่ะคุณขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะค่ะ